ทำไมบางคนเนี่ยไม่ให้ความสำคัญและไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยเวลาทำอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะหรือว่าเรื่องที่มันสำคัญกับชีวิตนะก็ไม่เคยชื่นชมตัวเองนะ หลายคนนะครับไม่กล้าขอบคุณตัวเองนะยิ่งถ้าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วมันเกิดความผิดพลาดนะ ก็มักจะโทษตัวเองนะพูดแต่สิ่งไม่สร้างสรรค์ไม่ให้กำลังใจตัวเองเลย กูไม่น่าทำเลยนะกูไม่น่าเป็นแบบนั้นกูไม่น่าเป็นแบบนี้นะโน่นนี่นั่นโทษไปทั่ว คือมันจะเป็นการซ้ำเติมตัวเรานะทำให้เราหมดพลังหมดกำลังใจที่ไม่อยากจะทำอะไรต่อไปเลยรู้ไหมครับการเห็นคุณค่าของตัวเองนะมันสำคัญกว่าสิ่งใดนะเพียงแค่เรานะครับชื่นชมตัวเองในทุกๆวันในทุกๆเหตุการณ์ทุกๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตนะ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไรมันจะใช่ในสิ่งที่เราต้องการหรือไม่นะเราก็ต้องชื่นชมตัวเองเราก็ต้องให้กำลังใจกับตัวเองเนี่ยวันนี้ฉันเก่งวันนี้ฉันสุดยอดอะวันนี้ผิดพลาดวันหน้าเอาใหม่ได้มันก็จะช่วยเสริมกำลังเพิ่มสุขภาพใจให้กับตัวเราการชมตัวเองเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากครับจะทำให้เราเกิดแรงจูงใจได้ทำสิ่งอื่นสิ่งใหม่ได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเรานะไม่เคยชื่นชมตัวเองไม่เคยเห็นความสำคัญกับตัวเรานะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่ดีพอฉันไม่เก่งพอฉันทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องนะแล้วมันจะมีพลังได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นนะครับขอให้เราเห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของตัวเองนะมันจะช่วยให้เรานะมีความเชื่อมั่นมีความ มั่นใจในตัวเองอย่างมากแล้วก็จะส่งผลต่อหน้าที่การงานส่งผลต่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเรานะขอให้เราได้เห็นคุณค่าความสำคัญของตัวเองด้วยการขอบคุณขอบคุณตัวเองนี่แหละครับในทุกๆครั้งในทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตโดยที่นะ ไม่ต้องรอให้คนอื่นนะมาเห็นคุณค่าของตัวเองนะเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงแม้ว่าเราจะพยายามทำมากแค่ไหนก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นนะจะเห็นเราเสมอไปนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะในคลิปต่อไปผมอาจารย์บอลอุทิศวิราศีสวัสดีครับ